สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะคะ วันนี้ให้นักเรียนนำใบงานเรื่อง เติมคำทำพยางค์นะคะ ขึ้นมาได้เลยคำชี้แจงนะคะ ให้นักเรียนเขียนคำที่มี 1 ถึง 4 พยางค์ลงในช่องว่าง อย่างละ 5 คำค่ะ มาดูตัวอย่างค่ะ 1 พยางค์ เช่นคำว่าไก่คำว่าไข้คำว่าไทย 2 พยางค์ เช่นคำว่าจำนวน กวนไข่ ไปนา 3 พยางค์ เช่น กระบวนการ ชำนาญการ สานตะกร้า ปาระเบิด 4 พยางค์ค่ะ เช่น ประวัติศาสตร์ กระจาดขนม ผ้าห่มผืนใหญ่ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เด็กๆใช้มือในการช่วยนับพยางค์ได้นะคะ อย่างเช่นคำนี้นะคะ เวลาเราจะรู้ได้ยังไงว่ามันมีกี่พยางค์ เด็กๆใช้มือขึ้นมานับเลย เราก็จะนับเป็นประวัติศาสตร์ เห็นไหมคะ มี 4 พยางค์นะคะต่อไปลองคำนี้สิ กระบวนการ เห็นไหม นับได้ 3 พยางค์ พยางค์ก็คือการออกเสียงเปล่งเสียงในแต่ละครั้งค่ะ เปล่งเสียง 1 ครั้งเท่ากับ 1 พยางค์นะคะ ง่ายมากๆเลยเด็กก็หาคำนะคะ มาเติมอย่างละ 5 คำค่ะ ฉะนั้น 1 พยางค์หามาเลย 5 คำ 2 พยางค์ 5 คำ 3 พยางค์ 5 คำ และ 4 พยางค์ 5 คำนะคะ ไม่ยากเนาะหลังจากนั้นอย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลเลขที่ชั้นให้เรียบร้อยนะคะทำเสร็จแล้วถ่ายภาพใบงานส่งในอัลบั้มชื่อของตัวเองได้เลยค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ